มากใส่กันครับ มากใส่กัน พอดีเพิ่นบ่ให้นอนนะลูกพี่ รบกวนจังหน่อยเนี่ย
ขออนุญาตเด้อ
เพราะว่าเพิ่นบ่ให้นอน พอดีเขาไปแจ้งมา ก็เลยมาเบิ่งให้เพิ่นนะครับ รบกวนไปหม่องอื่นนะครับ ตอนนี้ละ ตอนนี้ละเนาะ ห้ามนอนเด้อบาดนี่ ห้ามมานอนหม่องนี้เด้อ เดี๋ยวบ่อยากเก้าอี้หนีแล้ว ไอ้มานอนโดนไป ไอ้มาจากไส
ฮะ
เจ้ามาจากไสลูกพี่
อยู่นี่โดนเหรอ
โดนละเตี้ย
อยู่โดนแล้ว ตัวเขาแจ้งของสอโทรมาซะเลย ตีพูด ก็ได้แจ้งมาเด้อ
เหมือนเขาเพิ่นก็ไปแจ้งแล้วเนาะ เขาเจ้าไปแจ้งแล้วมันจะได้มาสิเนาะ
เจ้าไปแจ้งตัวผู้